มีความเผ็ดระดับไหนไอ้คำว่าเผ็ดลืมผัวของพี่อะค่ะ
คือเผ็ดแบบหลงทางไปเลยอะหลงทางไปเลยอะ
พริกคุณพี่นั้นโหดมากจริงๆ ทำไมรู้ว่าเผ็ดดูพริกดิคุณผู้ชมไม่รู้ว่าฉันจะไหวหรือเปล่าอะ โอ้ยเผ็ดวะเผ็ดแล้วมันมีพลังจริงอะทำไงดีอะเดี๋ยวนะโอ้ รับตามอะไร รับตามอะไรจะรับตามอะไรวันนี้เรามาลุยตามหนังคุณผู้ชมและเรามาตามหนังเรื่องส้มตำ ฉากเป็นฉากเด็ดเลยคุณผู้ชมเป็นฉากที่เขากินส้มตำแล้วมันมีพลังมันมีพลังขนาดไหนสำหรับฉากนี้ลองไปดูซิ คุณผู้ชมเห็นฉากเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วใช่ไหมคะที่ฝรั่งเขากินเผ็ดแล้วยิ่งเผ็ดมันยิ่งมีพลังคุณผู้ชมนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของฉากหนังส้มตำนะคะที่ทำให้เราต้องมาตามลุยถึงที่คุณผู้ชมอยากจะเผ็ดขนาดนี้อยากจะมีพลังขนาดนี้จะเผ็ดขนาดไหนต้องมาถามเจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่ใหญ่คะ
สวัสดีค่ะ
หนูอะค่ะดูหนังแล้วมันอินมากค่ะพี่ใหญ่คือตัวที่เป็นพระเอกค่ะเขากินส้มตำแล้วมันมีพลังร้านนี้คือถ้ากินส้มตำร้านนี้มีพลังเลยไหมคะ
มีค่ะ
เอาละค่ะในเมื่อปัดอยากมีพลังเหมือนพี่บานี่ยักษ์ตัวใหญ่ในเรื่องส้มตำเขาก็เลยต้องมาลุยกินเผ็ดกันที่ร้านนี้ละค่ะเพราะร้านนี้เขาบอกว่าเผ็ดแบบไม่ปราณีเรียกว่าเผ็ดแบบลืมตัวตนกันไปเลยค่ะ
เขามีแบบไหนบ้างเอาแบบเผ็ดสะใจเลย
เอาแบบ เอาเผ็ดลืมผัวเผ็ดลืมผัวค่ะ
แล้วสรุปคือผัวลืมพี่ไหมคะ
อ่า
อ๋อไม่ลืมเพราะถ้าลืมนั้นผัวก็น่าจะโดนอันนี้นะคะ
<laughs>
อ่ะทีนี้ร้านพี่ใหญ่อะค่ะเป็นร้านที่มีความเผ็ดระดับไหนไอ้คำว่าเผ็ดลืมผัวของพี่อะค่ะ
เอาคือเผ็ดแบบหลงทางหลงทางไปเลยอะ
คนเดินเข้ามานั่งกินในร้านเสร็จกลับบ้านไม่ถูกเงี้ยเหรออุ้ยตายละอะไรจะเผ็ดขนาดนั้นคือมันเป็นส่วนผสมยังไงอะพี่ใหญ่คือมันเป็นส้มตำแบบไหน
ใช่ <laughs> จะมีแบบใส่พริกเยอะๆลองไหม
จ้ะ ลองเลยเหรอคะ
ลองเลย
เดี๋ยวให้พี่ยาลองตำให้ดูดีกว่าเพราะเราอยากเห็นว่าพริกมันต้องใส่เยอะขนาดไหนพี่
ก็เยอะเยอะ
เยอะเลยเหรอคะจัดเลยจัดเลยได้เลยจ้ะพี่ไอค่ะนี่คือหนูดูในหนังอะค่ะเขาบอกว่าแบบเรากินเผ็ดแล้วเราจะมีพลังมันถึงขั้นนั้นเลยไหมอะพี่ไอเพราะฝรั่งในเรื่องอะค่ะเขากินเผ็ดแล้วเขาแบบเหมือนแบบ
จ้ะ
ยิ่งกินแล้วยิ่งมีพลังเงี้ยพี่ไอกินเคยกินเผ็ดไหม
ใช่ เคย
แล้วมันมีพลังไหมยกครกยกอะไรทีนึง 3-4 อันได้ไหม
มันก็มันเผ็ดใช่ใช่
feel มีแรงใช่ไหมถ้าเรากินเผ็ดมากๆส่วนใหญ่ถ้าแบบตัวปัดเองนะก็จะแบบลิ้นชาๆอะไรอย่างเงี้ยนะไอมีพลังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รู้สึกโมโหเพราะว่าถ้าเสิร์ฟน้ำช้าพี่ใหญ่มันก็จะโมโหใช่ไหมเนาะเคยมีตีกันในร้านไหมหลังจากกินตำเนี้ยจ้ะเคยเหรอคะตีกันเลยเหรอใคร
ใช่ ไม่มี
อ๋อนึกว่ามี ไหนหนูอยากเห็นพริกอะในโคกอะมันเยอะหูพี่ใหญ่ตามโหดเหมือนโกรธคนเนาะ
ปรุงรสให้ยิ้มหนอใส่มะละกอลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าถั่วฝักยาวเร็วรีเสร็จสับลาสียกออกจากครัว กินกับข้าว
พี่ใหญ่ประทานโทษพริกคุณพี่นั้นโหดมากจริงๆ
มีลูกค้ากินแบบเนี้ยเยอะ
ถ้าสั่งเยอะไหมอะพี่ใหญ่ลูกค้าโอ้โห พระเจ้า มันเผ็ดอะทำไมรู้ว่าเผ็ดดูพริกดิคุณผู้ชมไม่รู้ว่าฉันจะไหวหรือเปล่าอะแต่น้ำลายสอเลยอะไปต้องชิมแล้วล่ะ ไม่ได้แล้ว อยากมีพลัง คุณมันดูเผ็ดมากเลยอ่ะอีฉันจะกินได้ไหมอ่ะไม่เป็นไร เพื่อบาร์นี่ฉันต้องกินปะทะกับเขา เพราะฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องส้มตำนั่นเองจ้ะ
ปรุงรสให้ยิ้มหนอใส่มะละกอลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้า
พริกเข้าปากมันกิน แซ่บ แต่พริกเยอะจริงๆเหรอคุณผู้ชมเยอะมากค่ะเนี่ย
ถั่วฝักยาว เสร็จสับลาสียกออกจากครัว
พริกได้เยอะมาก
กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมั่มเกินอัต้ราระวังท้องจะ
โอ ยเผ็ดด้วย ไม่รู้ลืมไม่ลืมแต่ตอนนี้ ลืมไม่ลง
ลืมไม่ลง
ร้านเนี้ยเผ็ดมากเรื่องของการกินเผ็ดแล้วมีพลังอะนะคุณผู้ชมมันมีพลังโมโหเพราะว่าตอนนี้น้ำยังไม่มาเลย
น้ำมายังน้ำอ่ะสั่งน้ำไปนานมากแล้วอ๋อน้ำอยู่นี่โทษที
โอ้เผ็ดคือเรื่องของการกินเผ็ดแล้วว่ามีพลังเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นพลังที่มันทำให้ร่างกายรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า นะของความเผ็ดของพริกนะแต่เรื่องยกโต๊ะได้หรือว่าปีนต้นไม้ได้นี่ก็ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
โอ้โห เชื่อแล้วค่ะว่าความเผ็ดของส้มตำร้านนี้ทำป่านนี้มีแรงฮึดแบบบอกไม่ถูกเลยนะคะ เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าทำไมพี่บานี่เขาถึงกินส้มตำปุ๊บมีพลังขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ
เดี๋ยวนะโอ้ เจ็บว่ะ
ๆอุ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ไอ ไม่ต้องตกใจมันมีพลังไงพี่เนี่ยตอนนี้มันเผ็ดมากมีพลังมากยกโต๊ะเก็บร้านทำได้หมดเลยทุกอย่างตอนนี้คุณพี่ไอที่ไหนให้เสิร์ฟอะไรไหมหนูไปเสิร์ฟให้ก็ได้นะให้ฝากร้านนิดนึงดีกว่าเพราะร้านพี่ไอกินแล้วแบบเป็นส้มตำที่กินแล้วมีพลังพี่ไอร้านอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
จ้าร้านอยู่ในกาญจนบุรีหมู่บ้านเขาตอง
จ้ะ
หมู่9ซอย4จ้าใครแวะมาทางนี้ผ่านมาแวะมาชิมได้เลยนะจ๊ะมีหลากหลายเมนูจ้ามีทั้งตำเหลาส้มตำอาหารอีสานอาหารไทยต้มแซ่บน้ำตกลาบมีเยอะแยะค่ะลองมาชิมได้เลยนะจ๊ะ
ที่เด็ดสุดคือตำลืมผัวคุณผู้ชม ลืมหมดเลยลืมทางกลับบ้านลืมทุกอย่างแล้วบางคนลืมจ่ายตังค์ด้วยใช่ไหมหนูเห็นว่าใช่ไหม คุณผู้ชมเป็นร้านที่มาแล้วรู้สึกว่ามีพลังมากในการกินแต่แถวนี้ก็คือเป็นที่หนึ่งแหละสำหรับที่กาญจนบุรีนะคะใครอยากจะแวะมาก็มากันได้ที่ส้มตำร้านพี่ใหญ่นะคะคุณผู้ชมแต่สำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวของส้มตำนะคะว่าหนุ่มร่างใหญ่ที่เป็นฝรั่งเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วโชคชะตามันพาให้มาเจอกับ2ตัวละครหลักได้อย่างไรรอติดตามได้ในภาพยนตร์เรื่องส้มตำเวลา 4:50 น.ทาง True4U ช่อง 24 ค่ะแล้ววันนี้นะคะลูกปัดและลุยตามหนังรวมไปถึงพี่ใหญ่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ